สวัสดีครับ วันนี้ เราจะพามาชมศูนย์การเรียนรู้โครงการทหารพันธุ์ดีกรมทหารราบที่ 13 ไปดูกัน
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีสมศักดิ์ คันธิภักดีเป็นผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยร.13นะครับ หน่วยของเรา การดำเนินการจะแบ่งออกเป็น4โซนนะครับจะแบ่งออกเป็น4โซน โซนทางด้านซ้ายมือนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ โซนทางขวามือนะครับจะเป็นโซนของไม้เลื้อยนะครับซึ่งจะปลูกถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงของถั่วพูนะครับ การเจริญเติบโตนะครับตั้งแต่เริ่มนะครับตั้งแต่เริ่ม อัตราการเกิดนะครับ อยู่ที่ประมาณ15 วันนะครับจะงอกเป็นเมล็ดขึ้นมานะครับ ระยะการเก็บเกี่ยวนะครับระยะการเก็บเกี่ยว45 วันเราจะเก็บ ฝักได้นะครับ ระยะ ของการเก็บ จะใช้อยู่ที่1 เดือนนะครับ1 เดือน
แล้วตอนนี้กว่าจะโตขนาดนี้ปลูกเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ1 เดือนครับ1 เดือน
โอ้แสดงว่านี่ใกล้เก็บแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ได้แล้วครับเดือนหน้าก็จะเริ่มทำการเก็บแล้ว
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้มันออกดอกนะครับออกดอกทางด้านขวามือของผมที่เห็นนี่ครับก็เป็นแปลงนะครับพืชผักสวนครัวนะพืชผักสวนครัว การเพาะปลูกนะครับตอนนี้เราลงผักกาดขาวไว้นะครับอายุ ตั้งแต่ กล้านะครับ ถึงการเก็บเกี่ยวจะใช้เวลาอยู่ประมาณ45 วันนะครับ45 วัน ครับในศูนย์ของเรานะครับชนิดต่างๆเราจะจำหน่ายที่หน้าศูนย์การเรียนรู้ นะครับ
อืม
ผักของเรานี่เป็นผักที่ปลอดสารพิษนะครับ ซึ่งจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ใช้มูลวัวมูลควายนะ ใช้แกลบดิบมาคลุกเคล้าผสมกันเพื่อให้ดินนะครับมีคุณภาพ นะครับในการเหมาะสมในการปลูกผัก ชนิดนั้นๆ เป็นโซนที่เราปลูกกล้วยน้ำว้าไว้นะครับ การปลูกกล้วยน้ำว้านะครับเราจะปลูก ในห้อง นะครับในห้อง ที่กล้วยขนาดนั้นมันแทงนะครับ เมื่อมันจะออกปีนี่ มันจะชนขวบพอดีนะครับซึ่งมันจะ กล้วยที่มีราคาดีนะครับ ทดลองปลูกข้าวโพดดูนะครับว่ามันจะได้ผลไหม ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดินของเรามันแน่นนะครับต้องมีการปรับปรุงดินอีกสักรอบสองรอบ อันนี้ในขั้นทดลองนะครับตอนนี้กำลังจะออกฝัก นะครับ
สำหรับเมล็ดพันธุ์นี่ได้มาจากไหนครับเมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์นะครับได้มาจากการส่งเสริม ให้กับหน่วยนะครับโดยโครงการศูนย์จักรพันธ์ นะครับศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งพวกผมก็ได้ เข้าการอบรมทางศูนย์ก็ได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้ มา ปลูกนะครับแจกจ่าย กำลังพลที่เข้ารับการอบรมและชุมชนรอบค่าย และอีกส่วนหนึ่งก็ จะนำส่งคืนให้กับ กองทัพเพื่อดำเนินการแจกจ่ายให้กับหน่วย ต่อไป